สวัสดีค่ะกลับมาพบกันเช่นเคยกับนิ่มในรายการคุณแม่มือใหม่นะคะสำหรับวันนี้นิ่มก็จะพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ตามติดภารกิจเยี่ยมคุณแม่หลังคลอดไปกับพี่ๆกลุ่มคุณแม่อาสาตำบลเกาะขวางจังหวัดจันทบุรีกันค่ะจะเป็นที่ไหนนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านของน้องพาคินนะคะทารกเพศชายวัย 4 เดือนจากการที่พี่ๆคุณแม่อาสานะคะได้สอบถามคุณแม่น้องพาคินก็ได้ความว่าคุณแม่เลี้ยงน้องด้วยนมแม่ล้วนค่ะน้องมีน้ำหนัก 7.9 กรัมอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าเกินมาตรฐานนะคะแต่ในกรณีที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ล้วนนั้นถือว่าปกติค่ะน้องเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายอารมณ์ดีและชอบพูดชอบคุยค่ะ6 เดือนแรกนะคะของชีวิตน้อยๆที่กำเนิดขึ้นมาบนโลกจะเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์ตลอดเวลาค่ะเป็นช่วงเวลาสำคัญเลยแหละที่เจ้าตัวเล็กเนี่ยจะพัฒนาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเริ่มรู้จักบังคับแขนขากำมือแบมือค่ะหยิบคว้าสิ่งของหัดยกศีรษะชูขึ้นเวลานอนคว่ำไม่ทันไรนะคะก็จะกิ้งตัวและชันตัวนั่งค่ะโดยมีสองมือแม่เนี่ยคอยพยุงได้แล้วค่ะสิ่งสำคัญที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ควรใส่ใจนะคะก็คือการเสริมพัฒนาการทางร่างกายค่ะด้วยการยืดและพับขาของเขาเบาๆคุณอาจจะใช้ของเล่นนะคะเป็นตัวเสริมความสนุกในการออกกำลังกายให้ลูกน้อยโดยถือของเล่นสีสันสดใสมีเสียงกรุ้งกริ้งหลอกล่อให้เขาพยายามขยับตัวตามซ้ายทีขวาทีให้เขาพยายามยื่นมือขวาหยิบพออายุสัก2 เดือนนะคะเราอาจจะเริ่มฝึกให้เขาทรงตัวด้วยการประคองให้ยืนมองนู่นมองนี่ไปรอบๆลูกน้อยจะได้เรียนรู้โลกใบเล็กรอบตัวเขาเป็นการเสริมพัฒนาการทางสติปัญญาอีกทางหนึ่งค่ะและเมื่อเจ้าตัวเล็กคอแข็งแล้วก็ควรอุ้มพาเดินโยกไปรอบๆนะคะเพื่อให้เขาเนี่ยได้ประคองศีรษะให้ตั้งตรงได้ด้วยตัวเองค่ะ และโดยธรรมชาติของมนุษย์นะคะเราจะมีบุคลิกเฉพาะเป็นของตัวเองตั้งแต่เป็นเด็กทารกเลยล่ะค่ะเด็กบางคนขี้แยบางคนรักความสงบบางคนก็ชอบเล่นรักสนุกชอบอยู่กับคนเยอะๆคุณพ่อคุณแม่หรือผู้เลี้ยงดูนะคะจึงรับบทบาทเป็นผู้สรรสร้างพื้นฐานทางด้านอารมณ์ของเด็กคนหนึ่งให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในแบบไหนและมีความสัมพันธ์กับสังคมแวดล้อมอย่างไรค่ะสัมผัสที่อ่อนโยนกอดและหอมมองตาปลอบโยนคงไม่ต้องบอกใช่ไหมคะว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องถ่ายทอดความรักความสนใจความสุขอย่างเต็มเปี่ยมไปยังเจ้าตัวเล็กค่ะในช่วงไม่กี่เดือนแรกของชีวิตเพราะนี่คือช่วงเวลาที่เขาจะซึมซับหรือสัมผัสได้ถึงความรักความอบอุ่นความปลอดภัยไว้เนื้อเชื่อใจหมั่นพูดคุยกับเจ้าตัวเล็กนะคะด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน พูดจาหยอกล้อเรียกความสนใจหากใช้น้ำเสียงสั้นๆห้วนๆแน่นอนว่าคงไม่มีใครอยากฟังใช่ไหมคะเช่นกันกับเด็กเล็กๆค่ะที่เขาจะชอบคำพูดคำจาหวานๆยิ่งถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะขยันชมเชยเก่งจังลูกดีมากลูกลูกรักยิ่งสัมผัสได้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนสำคัญของครอบครัวยิ่งถ้าเขาร้องไห้หรือเรียกหานะคะยิ่งต้องรีบเข้าไปปลอบโยนเพื่อให้เขารู้สึกว่าไม่โดนละเลยค่ะพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ใกล้ตัวนะคะเป็นตัวอย่างที่สำคัญในการเข้าสังคมของเจ้าตัวเล็กเขาจะมองตามฟังตามหรือทำอะไรตามแบบเราเสมอเลยค่ะการสื่อสารสองทางระหว่างลูกน้อยกับพ่อแม่นะคะเป็นรากฐานสำคัญในการเรียนรู้การเข้าสังคมในอนาคตค่ะเริ่มจากอุ้มเขาไว้ชวนคุยและโต้ตอบหยอกล้อด้วยภาษาและท่าทางเวลาจะกอดเขานะคะแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอ้าแขนรอไว้ก่อนค่ะเพื่อให้ลูกรักเนี่ยได้เรียนรู้ว่าเรากำลังจะกอดเขานะแล้วเขาจะได้เรียนแบบท่าทางบ้างเด็กจะเริ่มมองและจดจำคนได้เมื่ออายุราว 4-6 เดือนค่ะจึงควรให้ลูกเนี่ยทำความคุ้นเคยกับคนสำคัญแวดล้อมตั้งแต่ก่อน 6 เดือนนะคะพยายามสบตาลูกบ่อยๆทั้งในเวลาปกติและเวลาป้อนนมการยิ้มก็สำคัญนะคะเพราะเด็กเล็กเนี่ยจะเรียนรู้ที่จะยิ้มตอบและแสดงอารมณ์มีความสุขเวลาใครมาเล่นด้วยเด็กที่มีคนชวนเล่นร้องเพลงกล่อมเนี่ยแล้วก็แสดงความรักอย่างสม่ำเสมอโตมานะคะจะเป็นเด็กที่อารมณ์ดีและเข้ากับคนง่ายถึงจะยังพูดไม่ได้นะคะแต่เสียงหัวเราะเอิกอาร์ก็แสดงให้เห็นแล้วค่ะว่าเขามีความสุขคุณพ่อคุณแม่ก็แฮปปี้ไปด้วยใช่ไหมคะและสำหรับในตอนต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันนะคะ
Again. When will you say yes to me?